สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ โหต้องบอกว่ามันอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการทันตกรรมที่เราเคยรู้จักไปเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของยาปลูกฟันจากประเทศญี่ปุ่นครับ
เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับ แบบว่า เฮ้ย ถ้าฟันเรามันงอกใหม่ได้เหมือนผมหรือเล็บ ก็คงจะดีเนาะ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องไปหาหมอฟัน หรือต้องใส่ฟันปลอมเนี่ย ความคิดแบบนี้มันเหมือนกับหลุดมาจากหนังไซไฟชัด ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้เรื่องที่เหมือนนิยายนั่นนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้ว คือมันใกล้ความจริงแบบที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยแหละครับ แล้วเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนี่เอง
โอเค มาดูกันแบบลึกๆ เลยดีกว่าว่าเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนโลกได้ยังไง คือการค้นพบนี้มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ในวงการทันตกรรมเลยนะครับ ลองคิดดูสิว่าถ้าวันหนึ่งฟันปลอม รากฟันเทียม หรือว่าสะพานฟันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่เรามีอีกต่อไป
และนี่คือข่าวใหญ่เลยครับ คือตอนนี้นะครับทีมนักวิจัยจากญี่ปุ่นเนี่ยเขาเริ่มทดลองยาปลูกฟันในมนุษย์แล้วจริง ๆ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับ ที่มีการทดลองยาแบบนี้ในคน
เป้าหมายของเขานี่คือแบบไปให้สุดเลยครับ ไม่ใช่แค่การซ่อมแซมนะ แต่เป็นการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถสร้างฟันแท้ชุดที่ สาม ขึ้นมาได้เองเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าทำได้สำเร็จจริง ๆ เนี่ย โอ้โห มันจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าทึ่งมาก นอกเหนือจากการรักษาแบบเดิมๆที่เรารู้จักกัน
แล้วคำถามก็คือมันทำงานยังไงล่ะ จริง ๆ แนวคิดหลักเนี่ยเข้าใจง่ายมาก ๆ เลยครับ มันเหมือนกับการที่เราเข้าไปปลดเบรกกลไกในร่างกายที่คอยห้ามไม่ให้ฟันมันงอกขึ้นมา
อ่า และนี่คือพระเอก หรือจะเรียกว่าผู้ร้ายดีนะ ของเรื่องนี้ครับ มันคือโปรตีนที่ชื่อว่า ยู แซก วัน หรือ ยู เอส เอ จี หนึ่ง เจ้าตัวนี้แหละครับที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเบรกธรรมชาติในร่างกายเราเลย มันคอยบอกว่า โอเค หยุด ฟันขึ้นครบแล้วไม่ต้องสร้างเพิ่ม เพื่อไม่ให้เรามีฟันงอกออกมาเต็มปากไปหมด หรือที่ทางการแพทย์เขาเรียกว่าภาวะฟันเกินนั่นแหละครับ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกว่าร่างกายเราเป็นรถยนต์คันหนึ่ง มันจะมีทั้งคันเร่งที่เป็นโปรตีนอย่าง บี เอ็ม พี กับ Wnt ที่คอยสั่งว่าสร้างฟันเลย ลุย แล้วก็จะมีเบรก ซึ่งก็คือเจ้า ยู เอส เอ จี วัน ที่เราเพิ่งพูดถึงไป คอยบอกว่าช้าก่อนหยุดก่อน พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องคันเร่งกับเบรกแล้ว หลักการทำงานของยาก็จะง่ายมากเลยครับ คือยาตัวนี้เนี่ยมันจะพุ่งเป้าไปที่ตัวเบรก หรือ ยู เอส เอ จี หนึ่ง โดยตรงเลย แล้วก็เข้าไปปิดการทำงานของมันซะ พอเบรกถูกปลด คันเร่งก็ทำงานได้เต็มที่เลยทีนี้ มันก็จะไปปลุกตุ่มฟันชุดที่ สาม ที่หลับไหลอยู่ในร่างกายเรา ให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็เติบโตเป็นฟันซี่ใหม่ขึ้นมานั่นเองครับ แน่นอนครับว่ากว่าจะมาถึงจุดที่ทดลองในคนได้เนี่ยโอ้โห มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ยานี้ต้องผ่านการทดสอบมาเยอะมาก เรามาลองย้อนดูเส้นทางของมันกันหน่อยดีกว่าครับ
ยาตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อรหัสเท่ๆว่า ที อาร์ จี
ศูนย์สามห้า นะครับ แล้วผลลัพธ์ในสัตว์ทดลองนี่คือ น่าทึ่งมาก ไม่ว่าจะในหนู ในเฟอร์เรตหรือแม้กระทั่งในสุนัข มันทำให้สัตว์พวกนี้งอกฟันซี่ใหม่ขึ้นมาได้จริง ๆ แถมที่สำคัญคือไม่เจอผลข้างเคียงที่น่ากังวลด้วย
และนี่คือแผนการทดลองในมนุษย์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่เลยครับ เฟสแรกเนี่ยเริ่มไปแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยนะครับ เขาจะเน้นทดสอบเรื่องความปลอดภัยก่อนเลย กับอาสาสมัครที่เป็นผู้ใหญ่สุขภาพดีพอผ่านด่านนี้ไปได้ เฟสต่อไปก็จะไปทดสอบเรื่องประสิทธิภาพ หรือว่ามันได้ผลจริงไหม กับกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญมากๆ ก็คือเด็กๆ ที่มีภาวะฟันน้อยมาตั้งแต่เกิดครับ
เอ๊ะ แล้วทำไมต้องเป็นเด็กกลุ่มนี้ล่ะ ก็เพราะว่านี่มันคือบททดสอบขั้นสุดยอดเลยครับ คือถ้าตัวยาสามารถสร้างฟันขึ้นมาในที่ที่มันไม่เคยมีฟันมาก่อนได้เลยเนี่ย มันก็คือการพิสูจน์แบบชัดเจนที่สุดแล้วว่ายาตัวนี้ของจริงครับ แล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือเด็กๆ กลุ่มนี้โดยตรงด้วย
คือเบื้องหลังนวัตกรรมที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่าย ๆ นะ มันเป็นเรื่องราวความทุ่มเทของคนคนหนึ่งที่ใช้เวลาแทบจะทั้งชีวิต เพื่อตามความฝันนี้เลย
และบุคคลคนนั้นก็คือดรคัตสึทากาชิครับ ท่านเป็นหัวหน้าแผนกทันตกรรมและศัลยกรรมช่องปากของโรงพยาบาลคิตาโน เรียกได้ว่าเป็นหัวเรือใหญ่ของโปรเจกต์นี้เลย
เรื่องราวของดรทาคาฮาชินี่น่าสนใจมากครับ คือมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ท่านยังเรียนอยู่เลยนะ ไปเจอหนูทดลองที่มียีนแปลกๆทำให้มีฟันงอกเกินออกมา นั่นคือจุดเริ่มต้นเลยครับ ท่านทุ่มเทเวลากว่า สามสิบ ปี เพื่อไขปริศนานี้ให้ได้ จนกระทั่งตั้งบริษัทของตัวเองเลยในปี สองพันยี่สิบ เพื่อผลักดันเรื่องนี้โดยเฉพาะ และในที่สุด ปี สองพันยี่สิบสี่ ความฝันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ด้วยการทดลองในมนุษย์ครั้งประวัติศาสตร์ครับ
มันมีคำพูดหนึ่งของดรทาคาฮาชิที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีมากๆเลยนะครับ ท่านบอกว่าถ้าเราสามารถควบคุมกลไกนั้นได้ เราก็จะสามารถปลูกฟันในจุดที่เราต้องการได้ คือมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก และนี่แหละคือสิ่งที่ขับเคลื่อนท่านมาตลอด สามสิบ ปี
โอเค แล้วอนาคตล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อไป เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่าเป้าหมายใหญ่ที่ทีมวิจัยนี้เขาวางไว้คืออะไร
จำปีนี้ไว้ให้ดีเลยครับ สองพันสามสิบ ปีนี้คือหมุดหมายที่สำคัญมาก ๆ ที่ทีมวิจัยเขาปักธงเอาไว้เลย
ใช่แล้วครับ นี่คือเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมาก ๆ คือทีมวิจัยเขาไม่ได้แค่วิจัยไปเรื่อย ๆ นะครับ แต่ตั้งเป้าเลยว่าจะต้องเอายาตัวนี้ออกมาให้คนทั่วไปได้ใช้กันภายในปี สองพันสามสิบ ให้ได้ ซึ่งมันอีกไม่กี่ปีเองนะครับ ลองนึกภาพตามสิครับว่าถ้าทำได้จริง มันจะเปลี่ยนชีวิตคนได้มหาศาลขนาดไหน
และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับ คือถ้าวิทยาศาสตร์พาเรามาถึงจุดที่สามารถปลูกฟัน ซึ่งเป็นอวัยวะที่ซับซ้อนมาก ขึ้นมาใหม่ได้สำเร็จเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูบานใหญ่เลยนะครับ ไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ ในทางการแพทย์ ลองคิดดูสิครับว่าในอนาคต เราอาจจะปลูกอวัยวะส่วนอื่นๆ ขึ้นมาใหม่ได้อีกหรือเปล่า